สวัสดีครับ นี่คือมวยไทยเกียรติเพชร SKS ซุปเปอร์ไฟท์ เสาร์ที่ แปด มีนาคม สดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาทีทาง พี พี ที วี สามสิบหก จัดโดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชร โปรโมเตอร์อูตุดร ทั้ง สี่ คู่ในวันนี้หงแดงมองว่าเด็ดคู่ขี้สูสี วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี เหมือนเดิมชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาดูคู่หนึ่งนะคู่หนึ่งเป็นประเภทร้อยปอนด์ร้อนวิชาเพชรบัวทองกอจันหุนีวันนี้เจอคู่ปรับเก่าอย่างเพชรนาคาเพชรเจริญไปดูซิว่าทั้งคู่ฟอร์มเป็นยังไง
คู่ที่หนึ่ง เพชรบัวทองกอจันหูนีพบกับเพชรนาคา เพชรเจริญ ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์ เพชรบัวทองกอจันหูนีหรือชื่อเดิมเพชรบัวทองต่อแย้มสวน อายุ สิบสี่ ปี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร จากจังหวัดนครศรีธรรมราช สถิติการขึ้นชก สาม ครั้งหลังสุด แพ้คะแนนเพชรไดมอนด์เพชรหนองบัว ชนะคะแนนเป็นดาวระวัยมวยไทยเขาหลัก และครั้งหลังสุดชนะคะแนนไก่ป่า วอุรชา ทางด้านคู่ชก เพชรนาคา เพชรเจริญ ลูกครึ่งไทย สกอตแลนด์ ทราบข้อมูลและฟอร์มการชกของนักมวยทั้งคู่กันแล้ว คุณหงแดงกูรูมวยไทยเบอร์ต้นๆเมืองไทย จะมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้เราไปฟังกันครับ
เพชรบัวทองเนี่ยกอจันหุนีเนี่ยนักสู้จากนครศรีธรรมราชนะขณะที่เพชรนาคาเพชรเจริญเนี่ยจอมลุยจากเพชรบูรณ์ ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่เนี่ย ดูใช้ได้เลย เพชรนาคาเนี่ยนะเคยแพ้เพชรบัวทองจันหุนีมาวันนี้ถือว่าเป็นไฟล้างตา เพชรบัวทองเนี่ยครบเครื่องนะ เอฟ ซี เป็นมวยซ้ายซ้ายฝีมือดีมากๆแข้งซ้ายหมัดซ้าย อาวุธมวยนี่หลากหลายสมองมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว ขณะที่เพชรนาคาเนี่ยเพชรนาคาเป็นมวยขวาฝีมือเหมือนกันนะแข้งขวาแข้งขวายาวนี่ออกได้ดีมากๆระยะประชิดมีศอกในแกร่ง มวยคู่นี้วันนี้เคยแพ้ชนะกันมานะวันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรบัวทองกอจันหุนีวันนี้ดูว่าซ้ายยาวซ้ายยาวแล้วเคยชนะมาวันนี้จะเบียดเฉือนชนะคู่ปรับเก่าอย่างเพชรนาคาเพชรเจริญได้แบบสนุกชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สองเจอกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดดอกไม้แดงนะไมอามี่คอนโดบางปูวันนี้เจอพายุทรายโชติบางแสนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่สองดอกไม้แดงไมอามี่คอนโดบางปูพบกับพายุสายโชติบางแสน ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ ดอกไม้แดงไมอามี่คอนโดบางปู อายุ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรจากจังหวัดหนองบัวลำพู สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด แพ้คะแนนเด็กเมืองจีนลูกสวนออโต้อาวัน ชนะน็อกยกสองสิงห์พยัคฆ์ลูกสวน และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนโปเต้กอการลวก ทางด้านคู่ชกพายุสายโชติบางแสน อายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร จากจังหวัดกำแพงเพชร สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด แพ้น็อกยกสามสองคมสอดำเนิน ชนะคะแนนเควินสอโชคมีชัย และครั้งหลังสุดชนะคะแนนแดนกาหลง สอเดชพันธ์ ทราบข้อมูลและฟอร์มการชกของนักมวยทั้งคู่กันแล้ว คุณหงแดงกูรูมวยไทยเบอร์ต้นๆเมืองไทย จะมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้เราไปฟังกันครับ
ดอกไม้แดงเนี่ยซ้ายนะ เอฟ ซี เป็นมวยซ้ายแข้งซ้ายยาวซ้ายยาวนี่ออกได้ดีมากๆหมัดหนึ่งสองก็หนักแรงระยะประชิดมีศอกในพอได้ขณะที่พายุทรายเนี่ยพายุทรายครบเครื่องนะมุมมองของแดงเป็นมวยครบเครื่องเป็นมวยขวา แข้งขวาหมัดขวาศอกอาวุธเยอะหลากหลายในแกร่ง มวยคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างมวยทางซ้ายกับขวาวันนี้หงแดงชอบไปที่ซาอามวยขวานะอย่างพายุทรายโชติบางแสนมองว่าครบเครื่องหลากหลายกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะดอกไม้แดงไมอามี่คอนโดบางปูสนุก มาที่คู่สามคู่สามยอดการช้างนครศรีวันนี้เจอกับจิรวัฒน์สราชภูมิหนึ่งร้อยหกไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่สามรองคู่เอกของรายการยอดกันช้างนครศรีพบกับจิรวัฒน์สราชภูมิ ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์ ยอดกันช้างนครศรี อายุ สิบหก ปี หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรจากจังหวัดนครศรีธรรมราช สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะคะแนนคิเลียนพุ่มพันธ์ม่วง แพ้คะแนนเพชรนพเดชนพเดชมวยไทย และครั้งหลังสุดแพ้น็อกยกสามเพชรนิวัฒน์สจารุวรรณ ทางด้านคู่ชกจิรวัฒน์สราชภูมิ อายุ สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร จากจังหวัดสุรินทร์ สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะคะแนนสอนธนงรถสวยจ่าเจ ชนะคะแนนมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกัน และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนในการขึ้นชกแก้มือกับมนพระราม สิทธิเพชรฉลูกัน ทราบข้อมูลและฟอร์มการชกของนักมวยทั้งคู่กันแล้ว คุณหงแดงกูรูมวยไทยเบอร์ต้นๆเมืองไทย จะมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้เราไปฟังกันครับ
ยอดกันเนี่ยขวานะ เอฟ ซี แข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นขณะที่จิรวัฒน์เนี่ยจิรวัฒน์เนี่ยเปิดเกมนะเป็นมวยขวาเหมือนกันแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นขาแรกขาลุย มวยคู่นี้วันนี้นะหงแดงมองว่ายอดกันช้างนครศรีวันนี้นะเจอนักมวยที่สรีระรูปร่างใกล้เคียงกัน วันนี้มองว่าในของยอดกันดูว่าแกร่งกว่าส่วนนอกเบียด วันนี้เบียดชนเบียดชนนะตัวใหญ่กว่ายืนระยะมองว่าดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะจิรวัฒน์สราชภูมิ เบียดเบียดนี่คือคู่สามรองคู่เอก SKS Super Fight เสาร์ที่แปดมีนาคมสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะทาง พี พี ที วี สามสิบหก มาที่คู่เอกคู่เอกเพชรแสนสุขโชติบางแสนวันนี้เจอวิริชาติ คิงบอลรูปภูเก็ตหนึ่งร้อยยี่สิบ ไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่สี่คู่เอกของรายการเพชรแสนสุขโชติบางแสนพบกับวีรชาติคิงบอลรุกภูเก็ต ชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ เพชรแสนสุขโชติบางแสน อายุ ยี่สิบสอง ปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรจากจังหวัดศรีสะเกษ สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะคะแนนมังกรบูมเด็กเซียน แพ้คะแนนฉลามดำนายกเอท่าสาลา และครั้งหลังสุดแพ้น็อกยกสามเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวง ทางด้านคู่ชกวีรชาติคิงบอลรูปภูเก็ต อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร จากจังหวัดภูเก็ต สถิติการขึ้นชกสามครั้งหลังสุด ชนะคะแนนพยัคฆ์คีรีมิกศักวัน ชนะคะแนนฟ้ามีบุญสอดำเนิน และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนอนุวัฒน์วีเคเขาใหญ่ ทราบข้อมูลและฟอร์มการชกของนักมวยทั้งคู่กันแล้ว คุณหงแดงกูรูมวยไทยเบอร์ต้นๆเมืองไทย จะมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้เราไปฟังกันครับ
เพชรแสนสุขเนี่ยครบเครื่องนะวีรชาติเนี่ยก็ครบเครื่องเป็นมวยขวาเหมือนกันเพชรแสนสุขนี่เตะขวาต่อยขวาขาแรกขาลุยหมัดขวาเนี่ยใช้ได้ศอกคมในเหนียวแน่นขณะที่วีรชาตินี่วีรชาติขวาฝีมือแข้งขวานะชกเก่งตั้งรับเก่งแต่ปัญหาของวีรชาติคือหายไปนาน วีรชาติเนี่ยหายไปนานนะเป็นมวยอาวุธดีรุกรับดีนะซ้ายขวานี่ออกได้ดีมากๆปีหกเจ็ดหกแปดในชกปีละไฟวันนี้มาเจอเพชรแสนสุขโชติบางแสน ครบเครื่องต้มยำกุ้งมวยคู่นี้วันนี้ มองไปที่เพชรแสนสุขนะ เอฟ ซี ของแดงมองว่าเพชรแสนสุขเคลื่อนไหวบ่อยกว่าสรีระรูปร่างดีไม่ห่างวันนี้เบียดบทเบียดบทหงแดงมองว่าได้สด วันนี้จะเบียดเฉือนชนะวีรชาติคิงบอลรูปภูเก็ตเบียดเบียดชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาดูมวยรักมวยชอบชอบมากเลยนะชอบหนึ่ง ชอบไปที่เพชรบัวทองกอจันหุนี เคยชนะมานะเป็นมวยทางซ้ายแข้งซ้ายจัดจ้าน อาวุธเยอะหลากหลายศรีธนนชัยเรียกเฮียวันนี้จะเบียดเฉือนชนะคู่ปรับเก่าเพชรนาคา เพชรเจริญเบียดเบียดชอบสองวันนี้หงแดงชอบไปที่พายุทรายนะโชติบางแสน ขวา ครบเครื่องหลากหลายอาวุธนี่หนักแรงทุกเม็ดวันนี้ดูว่าพร้อมกว่า เก๋ากว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นน้องอย่างดอกไม้แดงไมอามี่คอนโดบางปูสนุกนี่คือ ชอบสองส่วนชอบสามชี้ไปที่ยอดกันช้างนครศรีชี้ไปที่การยืนระยะสรีระรูปร่างดูดีกว่าไฟสุดท้ายเนี่ยอาจจะแพ้น็อกนะก่อนแพ้น็อกนี้ได้นับมาก่อนวันนั้นแพ้ น็อก ยกสองนะแพ้น็อกแพ้น็อกยกสอง ยกสามเพชรนิวัฒน์เกียรติชัชนันท์ยก ยกหนึ่งยกหนึ่งยกสองได้นับไปก่อนแต่หลังจากนั้นพลาดนะแพ้น็อกในยกที่สามส่วนจิรวัฒน์ แพ้คะแนนมนพระรามโอ้วันนั้น เสียดสีสู้ไม่ได้วันนั้นหาไม่เจอไล่ไม่จน วันนี้หงแดงชอบสารชอบไปที่ยอดกันอาวุธเยอะหลากหลาย วันนี้ในเหนียวแน่นกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะจิรวัฒน์สราชภูมิเบียดเบียดนี่คือชอบสามส่วนชอบสุดท้ายชี้ชัดไปที่เพชรแสนสุขโชติบางแสนวันนี้มองว่าเพชรแสนสุขสดจากขั้วเคลื่อนไหวบ่อยกว่าขณะที่คู่ต่อสู้ปีหกเจ็ด หกแปดชกปีละไฟ ระบบหายใจเป็นยังไงยืนระยะได้ไหมกล้ามเนื้อไหวไหมวันนี้สามอย่างมาไม่พร้อมกันเสร็จวันนี้เพชรแสนสุขโชติบางแสนชอบสี่ชี้ชัดไปที่เพชรแสนสุขโชติบางแสนวันนี้จะเบียดเฉือนชนะวีรชาติคิงบอลรูปภูเก็ต สนุกนี่คือมวยไทยเกียรติเพชร SKS ซุปเปอร์ไฟท์ เสาร์ที่แปดมีนาคมจัดโดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรวันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันก็อวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆกันทุกคนอย่าลืมเข้าถูกปังเอาสองข้างวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ